พาชมดอกเข้าพรรษาค่ะ สีชมพูเราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ส่วนมากเราจะเห็นแต่สีเหลือง แต่ความจริงแล้วเขาก็มีแทบครบทุกสีอะค่ะ สีส้มก็มี สีชมพู สีแดง สีเหลือง สีขาวมีค่ะ นี่เขาบานทนนะคะ บานมา 2 อาทิตย์แล้วก็ยังไม่โรยรา เขาจะไปโรยเอาตอนเมื่อหลังจากออกพรรษาไปแล้วนานพอสมควรเลยค่ะ แล้วต้นนี้เขาก็กำลังจะออกช่ออ่อนแทงขึ้นมานะคะ ก็จะภายใน 2-3 อาทิตย์เนี้ยเราก็จะได้เห็นดอกเขา แล้วก็ต้นนั้นก็ยังไม่ออก แต่ว่าเขาต้องออกภายในพรรษานี้แหละค่ะ เขาจะโรยราหมดทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกเลย แล้วก็จะเหลือแต่หัวไว้ใต้ดิน เสร็จแล้วพอได้ฝน พอใกล้เข้าพรรษา เขาก็จะแทงเป็นต้นออกมาก่อน แล้วก็จะกลายเป็นดอกอย่างนี้แหละค่ะ จึงได้รับขนานนามว่าเป็นดอกเข้าพรรษาค่ะ